ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
องคมนตรีติดตามการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำและการบริหารจัดการตามแนวพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยนาตำบลวังชมพูอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีติดตามการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำและการบริหารจัดการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีนายสมศักดิ์เพิ่มเกษรรองเลขาธิการกปรนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมและรายงานผลการดำเนินงานโครงการโดยองคมนตรีได้ติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักเพื่อสนองพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการเก็บกักน้ำตอนบนของลำน้ำสาขาแม่น้ำป่าสักไว้ให้มากเพื่อใช้ทางการเกษตรและป้องกันอุทกภัยและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคการเกษตรรวมทั้งการบรรเทาอุทกภัยบริเวณสองฝั่งลำน้ำแม่น้ำป่าสักซึ่งในปัจจุบันมีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักที่อยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมเก้าโครงการและมีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ก่อสร้างแล้วเสร็จเจ็ดโครงการโดยมีอ่างเก็บน้ำห้วยนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นหนึ่งในโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จมีความจุเก็บกัก ห้าจุดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถนำน้ำมาใช้ด้านการเกษตรและป้องกันอุทกภัยซึ่งสามารถช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนได้ ห้าพัน ไร่ครอบคลุมพื้นที่ตำบลวังชมพูและอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
เอาผลการประเมินมา พูดในทางวิชาการใช้ศัพท์แสงซึ่ง เราที่อยู่นอก นะอาจจะต้องควักเงินควักทองใช้แรงใช้เวลาซึ่งเป็นทรัพยากรที่สมตามที่เราต้องการหรือเปล่า พ่อเป็นกำนันอิทธิพลหรือเปล่าพ่อดุไหม กินดำรงตนอยู่ ในสังคม ทำยังไงลูกจะมีความสุขมี แต่พี่น้องครับ สิ่งที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ย ท่านต้องประเมินชีวิตของท่านเป็น เป็นขั้นขั้นโดยท่านไม่รู้สึกตัวหรอกส่งน้ำ ขนาดใหญ่ขนาดกลาง ขนาดเล็ก
การที่เก้านะในการที่จะให้ กรมชลเนี่ยพิจารณาเก็บกักนะลุ่มน้ำสาขาที่อยู่
อุทยานน้ำหนาวนี่ อยู่ใน
น้ำน้ำท่าประมาณสิบล้าน บาทเมตรต่อปีแต่เราเก็บห้าล้านหก
ขอให้เตรียมตัว ขอให้ผู้นำกลุ่มนะครับ อยู่ในแถวเดียวกันนะครับ เพื่อที่สะดวกในการ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด